สวัสดีครับ Pump Progress นะครับ ตอนนี้เป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะฮะที่เราได้อธิบายถึงตัวรูปลักษณ์วัสดุในการผลิตประกอบของตัวมือบีบน้ำมัน แซด วาย คิว ไอ แอล ตอนนี้ก็จะมาถึง ด้านนี้แล้วฮะ เกือบท้ายแล้วนะฮะ ตัวที่เราบีบจับขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก ปั๊มขึ้นรูป แล้วก็มีความแข็งแรง ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้อธิบายว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเจอว่าไอ้ตัวก้านบีบนี่มัน มันหักเสียหายนะฮะ บางรุ่นบางแบบบางยี่ห้อเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูป เป็นพลาสติกแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะฉีดขึ้นรูป แต่ว่า ในแบรนด์นี้เนี่ยตัวก้าน ก้านบีบ บีบวาล์วเปิดปิดน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูป แล้วก็ทำสี ทำสีดำให้เข้ากับตัว วัสดุชิ้นส่วนอื่นๆนะฮะ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นทำสีดำก็เลย ก็ดูเข้ากันดีฮะ สวยงาม ตัวต่อมาก็จะเป็นโครง ตัวนี้เขาก็เรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ได้เอาคู่มือมาดู มันก็จะเป็นกาดกัน กัน กันการ เปิดปิดอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยปกติสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีการ ซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์อะไร เราก็จะสามารถถอดได้ ถอดตรงนี้นะฮะ เวลาถอดตรงนี้ท่านก็จะถอดวาล์วถอดอะไรออกมาได้ ตัวนี้ก็จะมีการ ป้องกันไว้ แล้วก็วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาท่านเสียบเข้าไปใน ในตู้จ่ายน้ำมันเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่สำหรับรองรับการ ตั้ง ของมือบีบจ่ายน้ำมัน แล้วก็จะมีรู อันนี้คือมันจะมีรูนะฮะ รูเข้าไปในร่องนี้ รูเข้าไปในร่องนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีก้านในตู้น้ำมันเนี่ยที่สามารถเสียบเข้าไปแล้วก็โผล่มา แล้วก็ล็อกกุญแจได้ ตัวนี้จะเป็นจุดที่สำหรับล็อกกุญแจเพื่อ ไม่ให้ตัว มือบีบน้ำมันยกออกมาจาก ตัวปั๊มน้ำมันตู้น้ำมันได้นะฮะ ก็เป็น วิธีการ ป้องกันโจรขโมยได้อีกรูปแบบหนึ่งที่เขาออกแบบมาเพื่อให้สามารถ ใช้งานในวัตถุ วัตถุประสงค์แบบนี้ได้แต่ว่า ตัวนี้มันก็เป็นพลาสติกนะถ้าเกิดว่ามีการ ทุบทำลายหรืออะไรก็มันก็เป็นระดับการป้องกันได้เบื้องต้นระดับหนึ่งนะฮะ ตัว ตัวหนึ่งที่ มันมีความจำเป็นและน่าสนใจนะฮะตัวล็อก ตัวล็อกจะเป็นตัว เหล็กนะฮะ เป็นเหล็กขึ้นรูปมาแล้วก็ มีสปริงอยู่ด้านใน จะสังเกตเห็นว่าเวลาเรากดเข้าไปเนี้ย มันก็จะเด้งกลับคืนเองนะฮะมันจะเป็นสปริง สปริงตัวนี้เนี่ยบางที มีโอกาสที่เสีย เสียได้ง่ายไหมก็ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะปกติแล้วเนี่ย สปริงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการที่จะ เสียหายได้ช้ากว่าตัวนี้ฮะ ถ้าท่านมองไปนะฮะมันจะเห็นเป็นตัวเหล็กตัวนี้ฮะ เป็นเป็นเป็นเขี้ยวอยู่ สังเกตเห็นไหมฮะเป็นเขี้ยวอยู่เป็นเขี้ยวเนี่ยก็คือมันก็จะมาล็อกกับเหล็กตัวที่เขาเสียบเข้าไป ออกออกแบบมาเสียบเข้าไปในโครงพลาสติก ที่เป็นกาดอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะเสียบเข้าไปมันก็จะมีอยู่สองปุ่ม สอง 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 สองระดับ ตัวเหล็กที่เสียบเข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่สองขั้นระดับ ตัวสองขั้นระดับนี้ก็เท่ากับว่า มันจะไปล็อกเกี่ยวกับตัวนี้ฮะ ที่มันมีเขี้ยว ไม่ทราบมองเห็นไหมฮะชื่อ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้มันดูใกล้ๆอ่าน่าจะตอนระดับนี้น่าจะมองเห็นชัดตัวนี้นะฮะเวลาเราบีบขึ้นไปตัวนี้เวลาใช้งานเนี่ย ท่านต้องใช้มือนี้ถ้ามีความคล่องชำนาญอาจจะใช้นิ้วเกี่ยวแต่ตัวตัวตัวผมเองเนี่ยเวลาใช้เนี่ยไม่เคยใช้มือเดียวได้สะดวกถนัดต้องใช้สองมือช่วยก็คือเอามืออีกมือหนึ่งเนี่ยไปประคองแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวอันนี้ไปเพื่อล็อก มันมีเหล็กขั้นระดับอยู่สองขั้นท่านก็เลือกเอาว่าอยากจะบีบให้มันไม่เร็วมากก็เอาไประดับแรก ชึบอ่ามันจะล็อกแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ล็อกที่ก้านของ เหล็กระดับที่หนึ่ง ตอนนี้วาล์วมันก็จะเปิดแต่ว่าเปิดไม่สุดนะฮะน้ำมันก็จะไหลออกมาอาจจะไม่มาก ถ้าเกิดว่าท่านเติมน้ำมันไม่เยอะไม่มากอย่างเช่นเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคือเดี๋ยวเดียวมันก็ได้ระดับจำนวนปริมาณราคาตามนั้นแหละฮะ เราบีบอาจจะไม่เยอะไม่มากไม่แรงเพราะว่ามันอาจจะฟุ้งกระจายได้ง่ายแล้วก็บีบระดับหนึ่งจึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็แล้วแต่ ตัวปั๊มจ่ายน้ำมันของท่านนะฮะว่ามันจะเร็วจะแรงมากแค่ไหนก็ก็เลือกเอาตอนนี้อพอเราอยากให้มันเร็วมากกว่านี้ น้ำมันจ่ายแรงมากกว่านี้เราก็บีบขึ้นไปอีกฮะมันก็จะเป็นระดับที่สอง ครับ ระดับที่สอง จึ๊บ ระดับที่สองนะ มันจะมีอยู่ สองขีดสองระดับ พอถึงระดับที่สอง ตัวนี้ก็เร็วแล้ว อันนี้ระดับแรกนะฮะระดับที่สองจึ๊บ ระดับที่สองถามว่าระดับที่สองเนี่ยมันมีขีดอยู่สองขีดใช่ไหมอันนี้เร็วสุดไหม มันยังไม่ มันยังเปิดวาล์วไม่สุดนะฮะ จริงๆแล้วไอ้ตัวเขี้ยวข้างในเนี่ยเรามองไม่เห็นมันก็จะมีเขี้ยวตัวเขี้ยวที่หนึ่งเขี้ยวที่สองพอเขี้ยวที่หนึ่งเขี้ยวที่สองเนี่ยตัวนี้เป็นเขี้ยวที่อยู่บนสุดมันมาเกี่ยวกับตัวเหล็กที่อยู่บนมันก็จะได้แต่ว่าเราสามารถ เปิดให้มัน มากกว่านี้ อ่าเนี่ยฮะ ตัวนี้สุดแล้วฮะตัวนี้ยันแล้วฮะ ตัวก้านมือบีบ วาล์วเนี่ย ตัวล็อกเนี่ยมันยันกับตัวนี้แล้วฮะมันไปได้แค่นี้เองตัวนี้บีบสุดแล้วฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้ วาล์วด้านในเนี่ย จะเปิด จะเปิด วาล์วตัวนี้ฮะ ชืบเข้ามาเนี่ยตรงนี้พอเวลาบีบนี่มันก็จะดันวาล์วขึ้นนี่ ดันวาล์วขึ้นไปสุดแล้วนะฮะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ จ่ายน้ำมันได้เร็วสุดกว้างสุดวาล์วเปิดมากสุดแล้วนะน้ำมันจะออกได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ว่าปริมาณการจ่ายของตัวปั๊มของท่านนะฮะตอนนี้ก็ ระดับวาล์วมันจะเป็นแบบนี้นะฮะมีสามล็อก เวลาเราต้องการที่จะ ให้มันปลดล็อกเราก็บีบขึ้นไปนิดนึง อ่าสปริงตัวนี้เนี่ยมันก็จะเด้งออก มันก็จะเด้งขึ้นนะฮะพอเด้งขึ้นปุ๊บมันก็จะหลุดจากเขี้ยวล็อกนี่มันก็จะ ปล่อยการทำงานเพราะฉะนั้นเวลาท่านล็อก ถ้าต้องต้องใช้มือช่วยอีกมือหนึ่งในความเป็นจริงของผมที่ใช้งานนะฮะแต่ว่าทางบางท่านสามารถใช้นิ้วก้อยเกี่ยวได้ก็ ก็ดีจะใช้มือเดียวแต่ว่าพอเวลาเรา มือช่วยนะฮะเวลาล็อกล็อกเสร็จแล้วเวลาเราจะปลดล็อกหรือว่าหยุดการทำงานเนี่ยเราใช้มือเดียวฮะบีบขึ้นไปชึบ ตัว ตัวสปริงขาล็อกเนี่ยมันก็จะเด้งออก มันก็จะหลุดจากการทำงานครับ ตัวนี้มาถึงด้านก้านมือบีบวาล์วตัวล็อกนะฮะเดี๋ยว คลิปหน้า อาจจะเป็นตัวสุดท้ายที่เรา จะได้ดูได้ชมกันว่ามันมีอะไรที่มันมีความโดดเด่นพิเศษสำหรับตัวมือบีบน้ำมัน ไอรี่ แซด วี คิว ตัวนี้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ